สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้นะคะเรามาเมาส์ Venom ภาค 2 กันนะคะ ฉายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆฉายนานแล้วนะคะ แต่เพิ่งได้ดูนะคะ คุณริต้าบอกว่าดูแล้วแต่รู้สึกว่าไม่ฟินเหมือนภาคแรกเหรอคะ ส่วนตัวนี่คือรู้สึกว่าดีแล้วที่ได้ดูอยู่ที่บ้าน <laughs> คือถ้าออกไปดูนี่อาจจะหงุดหงิดได้นะคะ แต่ดูที่บ้านเนี่ยดูพอเพลินๆก็พอได้แหละ คือพี่ออมนะอินแล้วก็พอที่จะมาขำไปกับหนังด้วยนะคะ แต่รู้สึกว่าใช้เวลาพอสมควร แต่จริงๆเนี่ยมันก็แล้วแต่รสนิยมคนจะชอบใช่ไหม แต่ถ้าใครชอบ dynamic ของเวนอมกับเอ็ดดี้แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่ออมว่าเขาขายขำค่อนข้างจะเยอะ ก็คือจะมีการเล่นหยอกเอินกันนะคะ คุณบุ๊กซ่าบอกหนังเดินเรื่องไวจนเละเทะ จริงๆพี่ออมรู้สึกว่าเขาตัดช่วงต้นๆไปก็ได้นะ แต่คือเข้าใจว่าเขาอยากจะปูทางแล้วก็อธิบายว่าเขาจะต้องไปเจอกับคลีตัสยังไงนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าใช้เวลานานพอสมควร นี่ขนาดหนังแค่ชั่วโมงกว่าเองนะ พี่ออมมาอินแล้วก็มาหา พอเริ่มตอนท้ายๆอ่ะ ตอนที่คุณเมียเขาจะไปช่วยอะไรแบบเนี้ย คือมันหา ไปดู reaction กันได้นะคะสำหรับคนที่เป็น superfan กล่องปริศนาล่าสุดคือพี่ออม React Venom นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ออมดูแล้วแบบมันให้ความรู้สึกหนังอ่ะ มันดูเชยอ่ะ บอกไม่ถูก ให้อารมณ์เหมือนดูหนังยุคแบบต้น 2000นะหนังซูเปอร์ฮีโร่ในแนวนั้นๆนะคะ คือเรื่องบทเรื่องอารมณ์ขันจะเป็นสไตล์นั้นเลย ถ้าใครถูกใจสไตล์นั้นก็อาจจะชอบก็ได้นะคะ แต่พี่ออมนี่รู้สึกใช้เวลาพอสมควรกว่าจะอินนะคะ ชอบคาเนจหลายๆอย่างแทบจะตรงข้าม comic เลย ไอตัวคาเนจพี่ออมก็สงสัยเหมือนกันนะ อันนี้อาจจะเป็นที่แบบ ถ้าคนรู้ comic อาจจะรู้นะคะ คือดูลักษณะแล้วเนี่ย ตัวเวนอมเองค่อนข้างที่จะไม่อยากจะสู้ด้วยซ้ำ ตัวนี้แข็งแรงกว่าเหรอคาเนจอะใครรู้บ้างบอกหน่อยนะคะ แต่พี่ออมชอบที่ในการสู้การฆ่านะคะ ความเหี้ยมโหดอะพี่ออมว่าคาเนจโหดมากเหมือนกันนะ เพียงแต่หนังนี่มันไม่ใช่เรท R ใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่สามารถโชว์อะไรได้นะคะ พี่ออมคิดยังไงกับ end credit นะคะ จริงๆชอบ end credit มากที่สุด <laughs> ในเรื่องนะคะ ทำไมไม่ได้เรท R พี่ออมคิดว่าเขาอยากจะขายเยอะไง ถ้าเรท R มันก็ ไปจำกัดจำนวนคนที่สามารถดูได้เปล่าๆนะคะ แค่นี้รายได้ก็ดีแล้ว แค่นี้ก็เตรียมภาค 3ใช่ไหม แต่ตัวคาเนจอะไอตัวยืดๆมันน่าเกลียดมากเลยอะพี่ออมรู้สึกว่าเพราะมันเป็นสีแบบนี้มั้ง แล้วมีเมือกอีกต่างหาก โอ้ my god ไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวนะคะ แต่พี่ออมชอบที่เขาแบบ เอา conflict มาเหมือนกันนะ คือตัวทริกเองพี่อมชอบ set power คือมันจะแบบว่าสามารถทำให้ทั้งคาเนจทำให้เวนอมหยุดได้อะไรอย่างเงี้ยก็ตรงนี้ก็โอเคนะคะคาเนจตายง่ายเกินเหรอคะ โดนแดกนะคะ โดนแดกนะคะ มันมีตัวละครตัวหนึ่งอะไม่บอกชื่อตัวละครก็ได้ ที่ตอนสุดท้ายมีตาฟ้าฟ้า อันนี้ก็พี่ออมก็ไม่ get นะคะว่า คือเขาพยายามจะปูภาคต่อไปหรือว่าอย่างไรนะคะ คุณออกัสบอกตัวที่แยกออกจะแข็งแรงกว่าตัวพ่อแม่เหรอคะ thank you นะคะ ลูกจะแข็งแรงกว่า แต่พี่ออมชอบความพ่อแง่แม่งอนนะ ประมาณว่าต้องมีการยกยอปอปั้น ประคบประหงมเวนอมอยู่พอสมควรนะคะ feed ego แล้วฉากที่ทำให้พี่ออมเริ่มฮาคืออะไรรู้เปล่า ฉากตอนที่ไปเจอป้าเชนน่ะ ที่ขายของอยู่อ่ะ แล้วตัวเมียไปง้ออ่ะ ก่อนหน้านั้นนะพี่ออมแทบจะไม่ฮาอะไรกับ อะไรเลยนะ คือเรายัง ไม่คุ้นกับความเพี้ยนของมันนึกออกไหมเลยแบบพอดูเพี้ยนๆตอนแรกๆก็รู้สึกว่าทำไมหนังมันเชยจังวะเนี่ย จะสนุกหรือเปล่านะคะ แต่พอมาหลังๆเริ่มมีการไปท่องไปเที่ยวไปทำอะไรคือรู้สึกเขาจะมาสายแบบเลื่อนเปื้อนกาวบ้าบอแล้ว เราก็เลยค่อนข้างจะปลดล็อกอะไรที่มันติดอยู่ในหัวเรานึกออกไหมการปรับอารมณ์ไม่ทันก็เริ่มทันขึ้นนะคะ ถ้ามีภาคหน้าขอปังๆหน่อย ขอบทปังๆภาค2บ่ไหวนะคะ อ่ะทีนี้พี่อมจะพูดถึง end credit ดีกว่า ดูแล้วทำให้รู้สึกอยากคันปากนะคะ คือหนังอาจจะบอกพี่ออมดูจบแล้วพี่ออมลืมไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> แต่ว่าตัว end credit เองน่าสนใจมาก คือเหมือนกับว่า มันแวบมาได้ยังไง พี่ออมรู้สึกว่ามันเหมือนมีการวาร์ปมิติยังไงก็ไม่รู้อ่ะ คือมันจะสรุปมันจะเอายังไงวะเนี่ย มันจะโยงกันไหม แต่พี่ออมว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลของ multiverse นะคะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัว trigger ไง มันจะเป็นอะไรใน MCU เพราะจริงๆเราก็เห็นอะไรมาหลากหลายใช่ไหม มีทั้งซิวี่นะคะ มีทั้งตัวโลกิที่แบบ ทำให้ไทม์ไลน์แตกกระจายอะไรแบบเนี้ย เป็นอันนั้นหรือเปล่า หรือจะเน้นเฉพาะเกี่ยวกับหนังโซนี่โดยเฉพาะโซนี่มาเวล คือสไปเดอร์แมนเหรอ คือเหตุการณ์สไปเดอร์แมนเนี่ยมันทำให้วาร์ป แล้วมันจะมารวมกันยังไง งงนะคะ งงนะคะ จะโผล่มาใน No Way Home ไหมนะ เออ อันเนี้ยน่าคิดมาก เพราะอันเนี้ยคนก็ได้แต่พูดกันไปใช่ไหมว่า เฮ้ย มันมารวมกันแล้วเราสามารถเจอกันได้ แต่ถ้าคือแบบตัวละครของโซนี่แบบโซนี่จ๋าๆเลยอะอย่างเวนอม ไม่มา มันก็ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมว่าเป็นแบบจักรวาลเดียวกันเดียวกันน่ะ มันเหมือนแบบจักรวาลติ่งๆนะคะ แต่ถึงแม้ในหลักการของเหตุผลแล้วเนี่ย คือเนื่องจากมันมี multiverse พี่อ้อมว่าทุกจักรวาลเนี่ยมันสามารถเข้ามาอยู่ใน MCU ได้หมดแล้ว แต่ว่ามันจะโผล่มาแล้วมารวมกันจริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้น่าคิดนะคะ จริงๆใกล้แล้วแหละสไปเดอร์แมนนี่เขาให้จองตั๋วแล้วใช่ไหมแล้วมันมีรอบพิเศษด้วยนะคะ วันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่18อ่ะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยแหละ spoil บานแน่นะคะ พี่ออมยังไม่ได้จองเลยนะคะว่าสไปเดอร์แมนนี่จะไปดูอะไรเมื่อไหร่ <laughs> พรุ่งนี้คำวิจารณ์ออกครับจริงๆคำวิจารณ์อ่ะเรื่องนี้พี่ออมเฉยๆมากหมายถึงสไปเดอร์แมนนะ ยังไงก็ดูอยู่แล้วอะต่อให้เขาแบบบอกห่วยแตกที่สุดเท่าที่เคย มา MCU เคยทำมาก็ยังไปดูอยู่หรือเขาจะบอกว่าอวยดีที่สุดที่ MCU เคยทำมายังไงก็ต้องดูอยู่ดีนะคะ <laughs> ไอเรื่อง รีวิวเบื้องต้นอะไรเนี่ยพี่ออมจะค่อนข้าง tune out เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาแบบพยายามที่จะใบ้ว่าเราจะได้เจออะไรบ้างใช่ไหมพี่ออมก็เลยแบบ tune out ไปก่อนนะคะ เอามาสรุปไอ้นี่ก่อนดีกว่าเวนอมเห็นไหมรู้สึกเวนอมนี่โดนขโมยซีนนะคะโดน MCU ขโมยซีนจริงๆเรื่องเวนอมนี้นะคะพี่ออมคิดว่าถ้าใครชอบภาคแรกภาค2น่าจะยังพอขำได้อยู่บ้างแต่ความสดใหม่มันไม่เท่าเดิมแล้ว ใครชอบความสัมพันธ์เอ็ดดี้เวนอม มีจัดให้นะคะคาเนจก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรแต่ด้วยความที่หนังมันแบบเชยเชยบทเชยเชย comedy ก็เชยนะคะเรื่องนี้นะคะพี่ออมให้ rate แบบรอดูเวลามันมาเข้า Netflix นะคะถ้าเต็ม5พี่ออมให้ 2.5 นะคะเรื่องนี้ค่ะ <laughs> ฟุกพูดถึงสไปเดอร์แมนนะคะตอนถ่ายทำผู้กำกับยังไม่รู้เลยเนื้อเรื่องจะเดินยังไงต่อนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะคะในการ ปัญหา production อะไรต่างๆคือตอนนี้ยังคงมีความ เชื่อใจใน MCU อยู่ในระดับหนึ่งนะก็เลยโอเค เรารอดูกันไปแล้วกัน ยังไม่อยากแบบแห่ร้องมากลองนึกดิถ้าเป็นข่าวหนัง DC แล้วมันมีอะไรออกมาแบบข่าวแบบนี้ออกมานะคะ กระแสมันจะแย่กว่านี้เยอะแต่อันนี้จะไม่ค่อยแย่เท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับกินบุญเก่ายังกินบุญเก่าอยู่นะคะ ต้องมาดูขอให้ถึงพันล้านสักเรื่องเถอะ เพราะที่ผ่านมามันยังแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะในความ hype เทียบกับ phase 3เซตก่อนใช่ไหมแต่อันนี้มันมี pandemic ด้วยไงมันมี variant หลายอันนะคะ <laughs> ตัวร้ายก็คือ variant ไม่ใช่ variant โลกินะแต่เป็น variant พวกโควิดแทนนะคะแต่ตอนนี้นะพี่ออมถามทางบ้านดีกว่า เดือนหนึ่งนะคะ ไปดูหนังกันกี่เรื่องเฉลี่ยแบบปีที่ผ่านมา พี่ออมดูน้อยมากเลยอะแล้วก็มีความรู้สึกที่จะอยากนั่งในโรงน้อยลงอย่างบางทีอย่างเวนอมอย่างเงี้ยเราซื้อแพงกว่าใช่ไหมที่จะไปดูหนังก็แค่รูด M Pass แต่อันเนี้ยอยากที่จะจ่ายแพงหน่อยก็ได้แต่ขอดูอยู่บ้านรำคาญไปโรงหนังนั่งก็ไม่สะดวกเดี๋ยวต้องใส่แมสจะกินอะไรก็ลำบากบางเรื่องอยากสนับสนุนก็แค่รูดให้เฉยๆคือรูดซื้อตั๋วแต่ไม่ดู คิดดูสินะ เริ่มแบบเริ่มนิสัยเสียนะคะ ไม่ออกจากบ้านนะคะ ดูแค่เรื่องใหญ่ๆ เรื่องเล็กๆ รอใน stream นะคะ เออจริง ผมแค่3ครั้งเหรอคะคุณม่อนนะคะ ดู Eternal เรื่องเดียวเองครับ เดี๋ยวไปดู Spider อีกเรื่องนะคะ ถ้าไม่มีคนชวนหรือหนังไม่น่าดูก็ไม่ไปดูโรง หนังเล็กๆอ่ะพี่อมว่าตายหมด หนังใหญ่ๆถึงจะอยู่ได้ แล้วแบบเราจะมาโทษมาเวลโทษดิสนีย์โทษ Warner Brother อย่างเดียวก็ไม่ได้คือ เงินมันหายากนะคะ Thank you คุณโมดนะคะ donate ครั้งแรกนะคะ บอกเงินหายาก donate มาให้เลย Thank you นะคะ ที่ส่งวานด้ามา คือเราจะไปโทษคนก็ไม่ได้ที่ไม่อยากจะเข้าโรง เพราะว่าโรงหนังเนี่ยมัน ตั๋วก็แพงนะคะ ขนาดมี M Pass บางอันต้องจ่ายเพิ่มเลยใช่ไหม อย่างตอนนี้มีหนัง West Side Story อย่างเงี้ยเพิ่มก็แบบ ไม่แน่ใจว่าอยากจะดูในโรงหรือเปล่าเรื่องนี้ อยากดูหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลย แล้วถ้ายิ่งบอกในโรงนี่ยังแบบขอคิดดูก่อนนะ คือบางทีไม่เสียดายตังค์ก็เสียดายเวลา เสียดายแรงที่จะต้องออกนอกบ้านนะคะ Fantastic Beasts Johnny Depp ไม่ได้กลับมาจริงๆไหมคะอ่ะพูดถึง Fantastic Beasts บ้างดีกว่า I think I have some photo นี่ Dumbledore นี่นะคะ แล้วภาพที่ออกมานะ เท่าที่บอกคือยังไม่ได้ดู teaser ด้วยตัวเอง ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรบ้าง แต่เหมือนภาพที่คนพูดถึงอ่ะ คนก็จะพูดถึง โอ้โห ดัมเบิลดอร์อ๋อ ขออภัยนะคะ ขอล็อกแชทก่อนนะ รู้สึกมันเลื่อนบ่อยเหลือเกิน ล็อกแล้ว ดัมเบิลดอร์แล้วก็พูดถึงฮันนิบอลนะคะ เราแจ็คสเปโร่ไปแล้วฮันนิบอลมาแทน คือรู้สึกว่าคนสนใจนิ้วน้อยมาก นิ้วก็จะโดนขโมยแฟรนไชส์ของตัวเองไปนะคะ แต่พี่ออมคิดว่าเขาแบบจะตัด Fantastic Beasts ไปเลยก็ได้นะ คือจะต้องมายื้ออ่ะ นึกออกไหมนึกถึงภาคที่แล้วอ่ะ คือ JJK เขาเขียนบทเองแล้วแกชมนกชมไม้ไปเรื่อยเลย คือถ้าเราอ่านนิยายมันเป็นแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะ แต่หนังมันควรจะแบบกระชับแล้วแบบ maybe ในอนาคตมันอาจจะ make sense แต่คือด้วยความที่เรายังไปไม่ถึงในจุดนั้นน่ะ เรารู้สึกว่าเจ๊แกชมนกชมไม้มากเกินไปนะคะ แต่เห็นว่าอันนี้มีคนมาช่วยเขียนบทแล้วก็ต้องมาดูว่า จะล้างความพร่ำพรรณนาของ JK ได้หรือเปล่านะคะ มีคนบอกไม่เป็นตั้งแต่ภาค2แล้วจริงค่ะ เหมือนเอาสัตว์มาเพื่อเป็นตัวประกอบอ่ะ พี่ออมว่านะ ชางชียังให้อารมณ์ Fantastic Beasts มากกว่า Fantastic Beasts อีกนะคะ ชางชีล่าสุดอะคือมีทั้งแบบจิ้งจอกเก้าหางม้า นิลมังกร หรือว่ามังกรหรือว่าตัวปีเสีย whatever นะคะ มันมีความแบบ fantastical มากในชางชีนะซึ่งพี่ออมชอบใช่ไหม แต่อันเนี้ยแล้วแค่ดูภาพ ดูโทนสีนะคะ ก็ มืดหม่นนะคะ ผมเบื่อผู้กำกับคนนี้มาก เพราะกำกับมาหลายภาคเกินไปนะคะเพื่อว่าหนังมันพยายามจะเป็นหลาย ๆ อย่าง คือพยายามจะเพราะเราชื่อ Fantastic Beasts เราก็ต้องเก็บความเป็น Fantastic Beasts แต่ว่า เนื่องจากคนชอบในแง่มุมฮอกวอตส์ชอบในแง่มุมดัมเบิลดอร์เขาก็เลยจะมาขายดัมเบิลดอร์แต่ทีนี้มันก็เป็นเนื้อเรื่องสองอันที่เขา balance ไม่อยู่นะคะพี่อมรู้สึกนะคะ อ่ะคลิปนี้นะคะ ใครยังอยู่รายงานตัวกันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเปิดภาพเวนอมก่อนภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้กาวนะคะ ที่ดูพล็อตในเวนอมนี่พี่อมแทบจำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> จำได้ว่า end credit มันเตะตานะคะ เท่านั้นแหละนะคะ เดี๋ยวพี่อมขอบอกลาเป็นทางการก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะพี่อมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาดูถึงท้ายคลิป thank you น้องฟลุกด้วยนะคะ ที่มาดูแลแชท และสำหรับคนที่มา ตั้งแต่แรกนะคะ ที่ดูถึงตอนนี้หรือเพิ่งแวบมานะคะ thank you ทุกคน บุยบุย I love you ค่ะ